วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับการใช้เกียร์ของเจ้า MG ZS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT แปด Speed นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เริ่มที่ตำแหน่ง P นะครับ ก็คือเวลารถจอดสนิทก็ให้อยู่ในตำแหน่ง P นะครับ เวลาเราจะถอยก็ ก็ดึงมาเนี่ยครับตำแหน่งตัว R นะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงผลหน้าจอนะครับว่าตัว R แล้วกล้องก็จะขึ้นนะครับ ตำแหน่งตัวต่อมาก็คือตัว N ก็คือว่างนะครับ รถว่างนะครับ ถ้าเราจะเดินหน้าให้มาอยู่ในตำแหน่งตัว D นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์หมวดหน้าจอนะครับ หรือถ้าเรา ต้องการเพิ่มอัตราเร่งนะครับ เราก็สามารถผลักคันเกียร์นะครับ เข้ามาหาที่ตัวเรานะครับ อ่าก็จะอยู่ในหมวด สปอร์ตนะครับ ตัว S นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถเล่น manual ได้นะครับ เชิญเกียร์ได้นะครับ ถ้าเราเลิกใช้แล้วเราก็ผลักออกไปนะครับ ก็จะอยู่ในที่ตำแหน่ง D ก็คือขับต่อเนื่องได้เลยนะครับ ถ้าเกิดกรณีเราไปจอดที่ห้างนะครับ เรา ก็แค่ ดึงคันเกียร์ลงมาไว้ที่ตำแหน่ง N นะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์นะครับ รถก็สามารถเข็นได้นะครับ หรือในการ ที่เราจะสตาร์ทรถ ถ้าอยู่ในตำแหน่ง N และตำแหน่ง P รถก็สามารถสตาร์ทได้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในตำแหน่ง R หรือตำแหน่ง D ก็จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้เกียร์ของเจ้าออโต้ CVT แปด Speed ของ MG ZS นะครับ